สวัสดีครับ ผม bomyanapat นะครับ แล้ววันนี้เนี่ยก็กลับมากับคลิปป้ายยาของจัดเด setup ช่วง work from home กันอีกแล้วนะครับ ที่อยู่ข้างหลังผมตรงนี้เนี่ยก็คือเจ้าจอ HUAWEI MateView นะครับ เป็นจอ IPS ที่มีความละเอียดแบบ 4K plus นะฮะ ขนาด 28.2 นิ้ว แล้วก็อัตราส่วนของจอเนี่ยมันจะอยู่ที่ 3:2 ครับ unique มาก ๆ เลย ต้องขอ disclaimer ไว้ก่อนนะครับว่าคลิปนี้เนี่ยทาง huawei เขาส่งเจ้า MateView มาให้บอมลองใช้นะครับ แต่ว่ารับรองว่าไม่มีผลต่อการรีวิวแน่นอนครับ ประสบการณ์การใช้งานไอ้เจ้าจอนี้เนี่ยเป็นยังไงเดี๋ยวจะมาแชร์ให้แบบหมดเปลือกกันเลยครับเอาโอเคครับมาเริ่มกันที่อย่างแรกเลยฮะ อย่างแรกที่เราแบบมองไปที่จอแล้วต้องเห็นใช่ไหมฮะก็คือเรื่องดีไซน์กันนั่นเองครับ ส่วนตัวผมเนี่ยคิดว่าเรื่องดีไซน์เนี่ยเป็นหนึ่งในไฮไลท์ของเจ้าจอ MateView เลยนะฮะ เพราะไม่ว่าจะเป็นความบางของจอที่มีขนาดแค่ 9.3 มิลลิเมตรหรือว่าขอบจอทั้ง 3 ด้านเนี่ยที่มีขนาดแค่แบบ 6 มิลลิเมตรเท่านั้นนะฮะทำให้แบบโดยรวมดีไซน์ของจอเนี่ยมันดูพรีเมียมแล้วก็แบบดูแบบทันสมัย modern นั่นแหละฮะแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยคุณภาพการผลิตของมันนะฮะไอตัวเครื่องของมันเนี่ยจะเป็นแบบอลูมิเนียมนะฮะแล้วการประกอบของมันเนี่ยมันทำให้รู้สึกว่าแบบจอมันเป็น1 unit เดียวเลยนะฮะก็คือเหมือนกับจอมันไม่ได้ประกอบมาแต่มันเป็นแบบโลหะชิ้นเดียวเป็นอลูมิเนียมชิ้นเดียวที่มันแบบเจาะมาเพื่อแบบเป็นจอโดยเฉพาะนะครับก็คือพอจับพอสัมผัสพอดูมันเนี่ยก็คือรู้สึกว่าแบบเราได้แบบใช้จอที่พรีเมียมนะฮะแล้วก็แบบมันเป็นดีไซน์ที่ดีเนี่ยแหละแล้วก็คือถ้าพูดตรงๆเนี่ยไอดีไซน์ของเจ้า MateView ก็ส่วนตัวผมคิดว่ามันแบบโคตร Apple เลยนะฮะเพราะว่าถ้าให้ผมถูกฝังอยู่ใต้ดินสักปีนึงเนี่ยแล้วก็แบบออกมาโดยที่ไม่รู้อะไรนะฮะแล้วมาเห็นจอนี้โดยที่มันไม่มีโลโก้อยู่ข้างหลังเป็นอย่างแรกเนี่ยแล้วก็มาบอกผมว่าอันเนี้ย Apple ออกจอใหม่มานะผมก็เชื่อนะเพราะว่าดีไซน์มันแบบดู Apple มากๆเลยนะครับแต่ที่ผมหมายถึงเนี่ยก็คือมันเป็นเรื่องที่ดีนะมันเป็นดีไซน์ที่ดีผมคิดว่าถ้าห้องในบ้านทั่วๆไปหรือว่าพวกออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยฮะก็คือถ้าเอาไอ้เจ้า MateView ไปตั้งไว้ในห้องนั้นเนี่ยก็คือจะรู้สึกว่าแบบ ทำให้ห้องเรามันดูดีขึ้นมาทันทีนะฮะโดยส่วนหนึ่งของการดีไซน์นะฮะที่ทำให้ MateView เนี่ยมันรู้สึกว่ามันเป็นชิ้นเดียวมากๆแล้วก็ทำให้ไอ้จอเนี่ยมันบางได้ขนาดนี้นะฮะเพราะว่าเขารวมพอร์ตต่างๆที่เราจะไปเชื่อมกับคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ยมาอยู่ในขาตั้งของมันครับโดยข้างหลังเนี่ยก็จะมี HDMI 2.0 Mini Display Port แล้วก็ USB-C ที่เอาไว้แบบให้พลังงานกับไอจอนี้นะครับแล้วข้างเนี่ยจะมีอีก 4 รูกับอีก 1 ปุ่มนะฮะก็คือจะเป็น USB 2 รู USB-C แบบ Power Delivery แล้วก็รูหูฟังครับส่วนไอ้ปุ่มเนี่ยก็คือจะเอาไว้เปิดปิดตัวจอนี้เองนะครับ แล้วพอมาด้านหน้าของขาตั้งนะฮะไอ้ที่มันเป็นรูๆเนี่ยมันไม่ได้เอาไว้ทำเล่นๆนะฮะแต่ว่ามันคือลำโพงฮะลำโพงที่อยู่กับจอนะครับลำโพงที่ติดจอมาส่วนใหญ่มันก็คือแบบเอามาเทียบกับลำโพงที่แบบเรามาใส่แยกไม่ได้อยู่แล้วนะฮะแต่สำหรับเจ้า MateView เนี่ยผมว่าถ้าให้คิดว่าแบบลำโพงมันอยู่แค่ในขาตั้งที่มันมีพื้นที่แค่นี้เนี่ย ถ้าเทียบเสียงกับแบบอย่างอื่นลำโพงที่ติดจอแบบอื่นๆเนี่ยก็คือรู้สึกว่าแบบมันทำได้ดีแล้วนะครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่ลำโพงอย่างเดียวนะครับมันยังมีไมโครโฟนอยู่ข้างในด้วยครับสำหรับใครที่ไม่มี external microphone เนี่ยแบบไม่มีไมโครโฟนมาเสียบแยกกับคอมเนี่ยเราสามารถยกไอ้เจ้า MateView มาตั้งปุ๊บพร้อมประชุมออนไลน์ทันทีนะฮะ work from home ประชุมเนี่ยก็พูดใส่ไมค์ได้เลยนะครับ แล้วก็แบบยังฟังคู่สนทนาจากลำโพงได้อีก ไอ้เจ้า MateView เนี่ยก็คือเหมือนเป็น all in one solution สำหรับคนที่แบบอยากจะ work from home เลยนะฮะ ก็ไม่ต้องมี accessory อะไรเยอะอยู่บนโต๊ะทีนี้มาพูดถึงประสบการณ์การใช้งานนะฮะ ส่วนตัวเนี่ยผมใช้ไอ้เจ้า MateView กับ MacBook Air M1 ของผมนะฮะ กับ PC ของผมครับ ไอ้เจ้า MacBook Air M1 เนี่ยผมก็คือต่อผ่าน USB-C นะฮะ และพอเช็คดูแล้วเนี่ยก็คือมันขึ้นเป็น Power Delivery 65 วัตต์จริงๆนะฮะ ก็คือจากเดิมที่ผมต้องใช้ hub ต่อแล้วก็เอา HDMI มาต่อกับมอนิเตอร์เนี่ย แล้วอีกรูนึงก็ต้องเอาสายชาร์จมาเสียบนะฮะ ก็คือกินที่ไป 2 รูเลย ตอนนี้เนี่ยก็คือสามารถใช้สายเดียวรูเดียวนะฮะ ปุ๊บเดียวปุ๊บทั้งชาร์จ ทั้งส่งสัญญาณไปมอนิเตอร์ใช้พร้อมกันได้ครับ ก็คือ happy มากๆครับเพราะว่าสะดวกมากขึ้นแล้วก็กินที่น้อยกว่าแบบ setup เราก็ดู clean ขึ้นไปด้วยครับ แล้วมันไม่ใช่แค่นั้นนะฮะ USB 2 รูที่บอกไปที่มันมีอยู่ในขาตั้งเนี่ย เราสามารถใช้เป็นแบบไกลๆ hub ของมันได้อีกนะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็คือใช้เสียบไมโครโฟนกับเว็บแคมเพิ่มเติมไปอีกนะฮะ ก็คือสรุปนะฮะ เสียบ USB-C สายเดียวเข้าไปใน MacBook เนี่ยก็คือได้ทั้งชาร์จ ได้ทั้งต่อมอนิเตอร์ แล้วก็ยังใช้ประโยชน์ได้จากไอ้ USB 2 รูนั้นอีกนะครับ อีกเครื่องนึงที่ผมใช้นะฮะก็คือ PC ของผมนะฮะจะต่อผ่าน Mini Display Port ครับ เหตุผลก็คือไอ้ HDMI 2.0 เนี่ยถ้าเสียบปุ๊บแล้วเซตให้มันความละเอียดแบบเต็มที่เนี่ยมันจะแบบได้สูงสุดอยู่แค่ 50 เฮิร์ตซ์นะฮะ แต่จากที่ลองใช้แล้วเนี่ย Mini Display Port ก็ไม่มีปัญหาอะไรครับ แล้วก็นอกจากการเชื่อมต่อผ่านพอร์ตต่างๆนะฮะ ไอ้เจ้า MateView เนี่ยมันก็คือรองรับการเชื่อมต่อแบบ wireless ด้วยนะฮะสำหรับใครที่มีแบบโทรศัพท์ huawei เนี่ยสามารถวางไอ้เจ้าโทรศัพท์ huawei เนี่ยไว้ตรง stand ได้เลยฮะ มันจะเป็นสัญลักษณ์ไว้อยู่นะฮะ วางลงไปปุ๊บแล้วก็เซตตามที่เขาบอกนะครับ เราก็สามารถที่จะ mirror หน้าจอโทรศัพท์ของเราหรือว่าทำเป็น desktop mode ก็ได้นะฮะสำหรับโทรศัพท์ huawei ส่วนตัวผมเนี่ยก็คือยังไม่เคยลองฟีเจอร์นี้นะฮะเพราะว่าไม่มีโทรศัพท์ huawei แต่ว่าแบบเห็นแล้วก็มันเจ๋งดีครับ ต่อไปนะฮะถ้ามองไปมองมาแล้วมันแบบดีไซน์ clean clean อย่างนี้ แล้วไอ้ปุ่มหรือว่าจอยสติ๊กที่มันเอาไว้เปลี่ยน Input เนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันล่ะครับ ก็คือสำหรับเจ้า HUAWEI MateView เนี่ยมันก็คือจะใช้เป็นแถบสัมผัสแทนนะฮะ ไอ้เจ้าแถบสัมผัสนี่แหละฮะที่จะเอาไว้เปลี่ยน Input หรือว่าแบบเข้าเมนูต่างๆนะครับ ตอนแรกที่ผมเห็นฟีเจอร์นี้แล้วยังไม่ได้ลองใช้เนี่ยก็คือแบบสงสัยนะฮะว่าแบบถ้ามันเป็นจอสัมผัสแล้วมันแบบเกิดใช้ไม่ได้ขึ้นมาหรือว่าแบบกดพลาดกดอะไรเงี้ยมันจะแบบไม่เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาเสียเวลาแบบใช้ยากหรอ แต่พอมาลองใช้จริงๆแล้วเนี่ยการใช้งานที่เขาเซตมามันถือว่าใช้งานง่ายมากๆนะฮะแล้วก็แบบมันก็กดได้แม่นยำแล้วก็ใช้งานไม่มีปัญหาอะไรนะฮะโดยอันที่ผมชอบเป็นพิเศษเนี่ยก็คือการใช้นิ้วเดียวไปลากที่จอมันนะฮะ อย่างนี้เนี่ยก็คือเป็นการปรับ volume ที่จอของมันเองนะฮะ แล้วด้วยความที่ผมเสียบลำโพงไว้กับที่จอเนี่ยไอ output ที่ออกมาจากลำโพงผมมันก็คือเบาไปด้วยนะครับสำหรับใครที่ใช้ Mac ต่อจอมานะฮะก็จะรู้ว่าเราไม่สามารถกดเพิ่มเสียงหรือว่าลดเสียงที่คีย์บอร์ด Mac ของเราได้นะครับ ปกติผมเนี่ยก็คือต้องก้มลงไปเพิ่มเสียงลดเสียงที่ sub ของลำโพงนะฮะ แต่พอไอ้เจ้า MateView มีไอ้จอสัมผัสมาให้ Control Volume ข้างล่างแล้วเนี่ยก็คือแบบการใช้งานมันแบบสะดวกขึ้นมากนะครับ ต่อไปก็คือเรื่อง main หลักของมอนิเตอร์ทั่วไปนะฮะก็คือคุณภาพของภาพของจอนี้เองนะครับ เริ่มกันที่ความละเอียดก่อนเลยดีกว่าฮะ ไอความละเอียดเนี่ยก็คือเป็นแบบ 4K นะฮะ 3840x 2560 ครับ ส่วนตัวผมเนี่ยก็คือมาจากการใช้จอแบบ 1080p นะฮะ ก็คือกระโดดมาเลยนะฮะ จาก 90 กว่า PPI มาเป็น 160 กว่า PPI นะฮะ ไอ PPI เนี่ยก็คือจำนวนพิกเซลที่อยู่ใน 1 นิ้วนะฮะ หรือว่าความละเอียดของหน้าจอนั่นเองฮะ แล้วทีนี้ความละเอียดมากขึ้นมันมีประโยชน์ยังไงนะฮะ มันแค่ภาพคมขึ้นชัดขึ้นสวยขึ้นเฉยๆหรือเปล่า ประโยชน์มันอยู่ที่ตรงนี้ฮะ ใครที่เคยใช้จอแบบ 1080p แบบที่ผมใช้นะฮะ ก็คือเวลาเราสเกลให้มันแบบตัวอักษรเล็กลง อยากจะใส่ข้อมูลมากขึ้นให้อยู่ในจอเดียวกันเนี่ย พอตัวอักษรมันเล็กลงแล้วพิกเซลมันมีไม่พอที่จะทำให้มันเป็นตัวอักษรเนี่ย ไอตัวอักษรที่เราเห็นมันก็คือจะเบลอนะฮะทำให้ถ้าเทียบกันถ้าเป็นจอมอนิเตอร์อีกอันนึงเนี่ยที่ขนาดเท่ากันเลยนะฮะ แต่ว่าความละเอียดเป็นแบบ 4K เนี่ย มันทำให้ตัวอักษรเล็กๆนั้นเนี่ยมันคมพอที่เราจะอ่านออกนะฮะทำให้มันไม่เบลอครับ ก็คือความละเอียดที่มากขึ้นเนี่ยมันไม่ได้ทำให้ภาพสวยขึ้นเฉยๆนะฮะ แต่มันยังทำให้เรา productive มากขึ้นได้ด้วยครับ ต่อไปจากเรื่องความละเอียดนะฮะก็คือเรื่องสีของหน้าจอฮะ โดยสีของหน้าจอเนี่ยเราสามารถเลือกได้ 3 โหมดด้วยกันครับ โหมดแรกก็คือ sRGB 100%ฮะ โหมดที่ 2 ก็คือ DCI P3 98% ฮะ แล้วก็โหมดที่ 3 เนี่ยจะเป็นโหมด Native ของ huawei เขาจัดสีมาให้เองครับสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าไอ้ที่ผมเพิ่งพูดไปเนี่ยมันแปลว่าอะไรบ้างนะฮะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าให้ผมสรุปสั้นๆจากประสบการณ์การใช้งานจริงนะฮะ ก็คือสีมันตรงมากๆนะฮะ สำหรับใครที่จะเอาไปใช้ตัดวิดีโอแต่งภาพหรือว่าพวก Lightroom อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ พวกงานที่ต้องใช้สีตรงเนี่ยก็คือผมแนะนำได้เลยนะฮะ เมื่อก่อนเนี่ยเวลาผมตัดวิดีโอนะฮะ เวลาทำงานแบบกับมอนิเตอร์เสร็จแล้วใช่ไหมฮะ ผมก็คือต้องไปนั่งแก้สีอีกรอบในแบบ MacBook แต่พอทีนี้เนี่ยพอผมเอาจอ MacBook มาเทียบกับจอ MateView เนี่ย ก็คือผมให้แบบ 98% เลยแล้วกันสีมันแบบใกล้เคียงกับจอ MacBook มากนะครับสำหรับคนทำงานสายคอนเทนต์ที่ต้องดูสีดูอะไรเนี่ยก็คือแบบโอเคเลยแหละ อันนี้ผมก็คือใช้ color profile แบบแกะออกจากกล่องเลยนะฮะ ยังไม่ได้แบบ calibrate ยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ต่อไปนะฮะก็คือเรื่องความสว่างของหน้าจอนะฮะ ไอ้เจ้า MateView เนี่ยมันสว่างได้สูงสุดถึง 500 nit เลยนะฮะ ผมว่ามันไม่ใช่แค่ 500 nit แล้วผมว่ามันแบบ 500 มาก นั่นแหละฮะก็คือมันสว่างมากๆนะครับสำหรับใครที่ใช้จอในสิ่งแวดล้อมที่มันสว่างมากๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นไฟออฟฟิศที่มันแบบแผดเผาหน้าจอเราไปเลย หรือว่าแบบทำงานใกล้ๆหน้าต่างอะไรอย่างงี้นะฮะก็คือแบบไม่มีปัญหาเรื่องแบบมองไม่เห็นแน่นอน ไม่มีปัญหาแบบเรื่องแสงสะท้อนมาแล้วแบบจอมันจะมืดไปไหมอันนี้แบบไม่มีปัญหาแน่นอนครับต่อไปก็คือเรื่องอัตราส่วนของหน้าจอนั่นเองฮะก็คือไอ้เจ้า MateView เนี่ยมันมาพร้อมกับหน้าจอที่มีอัตราส่วน 3:2 นะฮะ มอนิเตอร์ทั่วไปเนี่ยมันจะเป็น 16:9 ใช่ไหมแล้วก็จะมี Ultra Wide ที่มันเป็น 21:9 อีก คือไอ้เรื่องของอัตราส่วนเนี่ยตอนแรกผมก็คือค่อนข้างกังวลอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าไอ้จอเก่าของผมเนี่ยมันจะเป็นแบบ Ultra Wide ฮะ 21:9 ตอนนั้นเหตุผลที่ผมเลือกใช้ Ultra Wide ก็คือมันแบบเอาไว้ใช้ลากไทม์ไลน์เวลาตัดวิดีโอได้ดีนะครับ ทีนี้พอเปลี่ยนหน้าจอมาเป็นอัตราส่วนแบบ 3:2 นะฮะ มันก็คือเรียกว่าทำให้หน้าจอมันอ้วนป้อมขึ้นเนี่ยแหละครับ มันก็เลยทำให้ผมกังวลนะฮะว่าไอ้ความรู้สึกที่แบบไทม์ไลน์ยาวๆใน Ultra Wide แบบดู information ได้เยอะๆเลยเนี่ย มันจะแบบหายไปปุ๊บมันจะเป็นไรไหมมันจะแบบรู้สึกว่าแบบ แคบมันจะรู้สึกอึดอัดไหมนะครับ แต่พอมาเอาเข้าจริงๆแล้วเนี่ยมันไม่ได้รู้สึกอย่างนั้นนะฮะ มันรู้สึกตรงกันข้ามกันด้วยซ้ำฮะ กลายเป็นว่าไอ้พื้นที่แนวตั้งที่มันมีเพิ่มมาเนี่ยมันทำให้เห็น layer หลาย layer ของแบบไทม์ไลน์ของเราได้มากขึ้น มันทำให้รู้สึกว่าเอ้ย จริงๆไอ้ความสูงที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันก็มีประโยชน์อีกด้านหนึ่งเหมือนกันนะฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยพอกลับมาดูการใช้งานตัวเองนะฮะก็เริ่ม prefer ความสูงที่มันเพิ่มขึ้นนะฮะ เพราะส่วนใหญ่เนี่ยผมแบบสังเกตตัวเองว่าแบบปกติผมก็ตัดเป็นส่วนๆ แต่ไอ้ส่วนๆนั้นเนี่ยมันจะมี layer เยอะๆฮะไอ้เวลาที่ตัดแบบ track ยาวๆ แบบตัดเอามาต่อต่ออะไรเงี้ยลากไปลากมามันไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะฮะสำหรับใครที่จะใช้ตัดวิดีโอเนี่ยก็คือดูการใช้งานของตัวเองดีๆนะฮะ แล้วนอกจากนั้นนะฮะในการใช้จออัตราส่วน 3:2 ในการทำงานอย่างอื่นนะฮะมันก็มีประโยชน์เหมือนกันนะฮะอย่างแรกเลยนะฮะคือเวลาเราแบ่งจอเป็นแบบครึ่งจอเนี่ยซ้ายกับขวาใช่ไหมฮะไอจอซ้ายกับจอขวาของเราเนี่ยมันจะแบบยาวกว่าปกตินะฮะเมื่อเทียบกับแบบ 16:9 มันทำให้เวลาเราดู document หรือว่าอย่างผมเนี่ยเป็นนักเรียนนะฮะก็คือแบบดูสไลด์ฝั่งหนึ่งแล้วก็เขียน report อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยก็คือแบบเห็นข้อมูลแบบยาวๆมากขึ้นนะฮะแล้วถ้าเราไปให้สุดกว่านั้นนะฮะจากแบ่งครึ่งนะฮะเป็นแบ่ง4ฮะเราสามารถมี4 window ในหน้าจอหนึ่งนะฮะแล้วยังรู้สึกว่าแต่ละ window เนี่ยมันยังเป็นอัตราส่วนปกติอยู่ได้ครับเพราะพอหั่นมันออกมาเป็น4 window แล้วเนี่ยแต่ละ window เนี่ยอัตราส่วนมันจะอยู่เกือบๆแบบ 16:10 นะฮะซึ่งมันเป็นอัตราส่วนแบบ MacBook ธรรมดาเลยฮะมันยังทำให้แต่ละ window เนี่ยรู้สึกว่ามันใช้งานได้ปกติเลยนะฮะไม่รู้สึกว่ามันอึดอัดไปครับ อ่ะก็บอกสิ่งที่ชอบกันไปหลายอย่างแล้วนะฮะมาถึงสิ่งที่ไม่ชอบกันบ้างดีกว่าฮะ โอเคฮะก็คืออย่างแรกเลยนะครับด้วยความที่ดีไซน์เนี่ยเขาอยากให้มันแบบเป็นจอที่แบบ all in one มีพอร์ตเสียบอยู่ที่ขาตั้ง มันก็แปลว่าไอ้ขาตั้งของมันเนี่ยมันไม่สามารถถอดออกได้ฮะแล้วมันก็ไม่มีVESA mount มาให้ด้วย เพราะฉะนั้นการที่จะเอาขาจับจอหรือว่าไอ้ขาตั้งจอเนี่ยที่แบบมันติดกับโต๊ะให้มันดูมินิมอลเนี่ยฮะมันก็คือไม่สามารถทำได้นะฮะอันนี้เนี่ยผมก็เศร้านิดนึงนะฮะเพราะผมคิดภาพจอที่มันแบบบางมากๆขนาดนี้ดีไซน์มันดีขนาดนี้ แล้วไปอยู่บนขาตั้งจอให้มันแบบโอ้โหดูมินิมอลมันแบบ เป็นหนึ่งในความฝันของผมเลยนะฮะแต่ว่านั่นแหละฮะเราก็จะเอาไปหมดเลยในทุกอย่างในชีวิตก็ไม่ได้นะฮะก็เรียกได้ว่าเป็น trade-off ละกันเพราะไอเหตุผลที่เขาต้องเอาพอร์ตมาอยู่ในขาตั้งจอเนี่ยก็เพราะว่าเขาอยากให้จอมันบางมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วนะครับก็ไอเรื่องที่ไม่สามารถใช้ขาจับจอได้เนี่ยผมก็เข้าใจนะฮะว่าแบบมันอาจจะเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครหลายๆคนเนี่ยอาจจะแบบยังคิดว่าไอจอนี้เนี่ยมันไม่ใช่สำหรับเราก็ ลอง weight ดูฮะ ส่วนตัวผมเนี่ยก็คือแบบลองใช้มาสักพักก็รู้สึกแบบเริ่มอินกับดีไซน์ของมันแล้วนะ แบบด้วยความที่มันเป็น all in one unify ความรู้สึกมันเหมือนใช้ iMac ดีฮะ โอเคฮะ ต่อไปสิ่งที่ไม่ชอบข้อที่ 2 นะฮะ จริงๆมันก็คือแบบต่อมาจากข้อแรกเลยกัน เพราะด้วยความที่แบบพอร์ตทุกอย่างมันอยู่ที่ขาตั้งมันเนี่ย แปลว่าเราต้องเอาเสียบสายไฟทุกอย่างเข้าไปที่ขาตั้งถูกไหมฮะ มันทำให้แบบการจัดสายไฟให้มันดู clean เนี่ย ค่อนข้างยากนะฮะ เพราะว่ายังไงเนี่ยสายมันก็คือต้องโผล่ออกมาจากรูที่ขาตั้ง แล้วขาตั้งเนี่ยมันก็ไม่ได้มีอะไรบังขนาดนั้นนะฮะ ก็คือแบบเราทำได้มากที่สุดก็แค่รวบสายไฟแล้วก็พับมันไปข้างหลังแล้วฮะ แล้วก็ลากมันลงมาฮะ โอเคฮะ เรื่องที่ไม่ชอบข้อที่ 3 นะฮะ ข้อสุดท้ายนะครับ ก็คือเวลาที่ผมใช้ MacBook Air เนี่ยที่ต่อกับ USB-C ใช่ไหมฮะ แล้วที่ผมบอกว่าไอ้ USB A 2 อันเนี่ยที่มันมาให้มันสามารถใช้ประโยชน์ได้ เอามาเสียบกล้องเสียบเว็บแคมเนี่ย พอผมใช้มันก็ใช้ได้นะฮะ เวลามันใช้ได้มันก็คือใช้ได้แบบปกติเลยแบบไม่มีปัญหาเลยนะฮะ แต่มันจะมีบางทีที่แบบทำยังไงถอดสายเสียบใหม่ แล้วมันก็แบบมันก็ยังไม่ขึ้นเว็บแคมให้อยู่ดี มันยังไม่ขึ้นไมค์ให้อยู่ดีนะฮะ ครั้งนั้นเนี่ยผมก็คือลอง restart มอนิเตอร์ใหม่หมดเลยนะฮะ ถอดปลั๊กมอนิเตอร์เสียบปลั๊กมอนิเตอร์ใหม่ เปิดมอนิเตอร์มาใหม่ สุดท้ายมันก็คือกลับมาใช้ได้นะฮะ ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครั้งเดียวหรือเปล่า เป็นที่สาย USB-C หรือเปล่า หรือว่าแบบมันเป็นที่ตัวจอเลย แต่ว่าแบบอยากมาบอกทุกคนไว้ก่อนนะครับ เพราะเท่าที่ดูรีวิวมาก็คือยังไม่เห็นใครเจอปัญหานี้นะฮะ อาจจะเป็นที่สายหรือว่าอะไรก็ได้นะฮะอาทีนี้เจ้าจอ huawei MateView เนี่ย ส่วนตัวผมคิดว่าเหมาะกับใครนะฮะ ผมแบ่งให้เป็น 2 กลุ่มแล้วกัน กลุ่มแรกก็คือ Content Creator นะฮะสำหรับใครที่ใช้งานพวกแบบแต่งภาพตัดวิดีโออะไรอย่างนี้เนี่ยฮะ ด้วยความที่มันสีตรงแล้วก็ความละเอียดเนี่ย มันไม่มีปัญหาอะไรเลยนะฮะ ถ้าให้เป็นคะแนนเนี่ยผมให้แบบ 9.5 เต็ม 10 เลยครับ กลุ่มที่ 2 นะฮะ ก็คือกลุ่มคนที่กำลังมองหาจอ 4K นะฮะ อาจจะมาใช้งานด้านคอนเทนต์ก็ได้ทำ productivity เฉยๆก็ได้ แต่ว่าอยากได้จอ 4K ที่มันแบบดีไซน์ดีๆนะฮะ แบบมีห้องทำงานสวยๆ และเหลือแค่มอนิเตอร์แบบดีไซน์ดีๆสักตัวหนึ่งมาวางนะฮะ อันนี้เนี่ยก็คือเหมาะเหมือนกันนะครับ สรุปนะฮะก็คือเจ้าจอ huawei MateView เนี่ยเป็นจอ 4K ที่สีตรง มีอัตราส่วน 3:2 ที่แบบ unique แล้วก็ทำให้ productive มากขึ้นนะฮะ แล้วก็ยังเป็นจอ 4K ที่ดีไซน์ดีมากๆอีกจอหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้นะฮะ ถ้าชอบคลิปนี้แอบลงไปกด subscribe ได้นะฮะ ไว้โอกาสหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ